อัปเดตประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ เรื่องฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงบริเวณภาคเหนือตอนบน มีผลกระทบจนถึงวันที่ สิบแปด มกราคมนี้ ฉบับที่ สี่ ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆ จากเมื่อวันที่ สิบห้าถึงสิบหก มกราคมที่ผ่านมา ได้มีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนผ่านภาคเหนือตอนบน ทำให้ในหลายพื้นที่ของภาคเหนือตอนบน มีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรง ตกต่อเนื่อง บางที่ก็ตกทั้งวันนะคะ และล่าสุดวันที่ สิบเจ็ด มกราคมก็ออกประกาศเป็นฉบับที่ สี่ อัปเดตข้อมูลดังนี้ค่ะคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก เคลื่อนไปปกคลุมด้านตะวันออกของภาคเหนือตอนบนของประเทศไทย และประเทศลาว ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือตอนบน ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ ขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรง โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยค่ะ ขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และสามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือโทร ศูนย์ สอง สาม เก้า เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง ถึง หนึ่งสาม และ หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ประกาศณวันที่ สิบเจ็ด มกราคม เวลา ห้า นาฬิกากรมอุตุจะออกประกาศฉบับต่อไปในวันที่ สิบแปด มกราคม เวลา ห้า นาฬิกาค่ะ เนื้อหาประกาศฉบับล่าสุดนะคะ ลดเนื้อหาการเตือนลงค่ะ เหลือเฉพาะบริเวณภาคเหนือตอนบน ส่วนที่ก่อนหน้านี้นะคะ ฉบับแรกเตือนภาคอีสานตอนบน ฉบับนี้ไม่ได้พูดถึงภาคอีสานตอนบนเลยค่ะ สำหรับภาพถ่ายดาวเทียมในช่วงเช้าของวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนะคะ บริเวณภาคเหนือตอนบนยังคงมีกลุ่มเมฆหนาปกคลุมอยู่ค่ะ ทั้งแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา แพร่ น่าน ลำพูน ลำปาง ส่วนใหญ่จะเป็นภาคเหนือตอนบนค่ะ แล้วก็จะมีกลุ่มเมฆฝนปกคลุมในด้านตะวันออกของภาคก็คือบริเวณจังหวัดน่านเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ส่วนภาคอีสาน ภาคกลาง และภาคตะวันออกนะคะ เช้านี้เมฆค่อนข้างน้อยค่ะ ท้องฟ้าโปร่ง และมีกลุ่มเมฆเล็กน้อยปกคลุมในพื้นที่ของภาคอีสานตอนบนค่ะ อย่างเช่นจังหวัดเลย หนองคาย แล้วก็บึงกาฬ ส่วนภาคใต้เช้านี้มีเมฆเฉพาะภาคใต้ตอนบน แล้วก็ภาคใต้ตอนล่างค่ะ เมื่อไปดูที่เรดาร์ย้อนหลังนะคะ ตั้งแต่เช้ามืดจนถึงเวลา สิบนาฬิกาของวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ภาคเหนือช่วงเช้ามืดก็จะมีฝนค่ะ ทางจังหวัดน่าน แพร่ ส่วนภาคอีสานตอนบนมีกลุ่มฝนเล็กๆน้อยๆค่ะ ที่เกือบจะมองไม่เห็นเลยนะ ซึ่งฝนที่น้อยมากๆ บางที่เรดาร์ก็ตรวจจับไม่ได้นะคะ ส่วนลักษณะอากาศของวันนี้ถ้าดูจากแบบจำลองฝนฟ้าค่ะ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ในช่วงเช้าก็จะมีเมฆครึ้มหรือฝนเล็กน้อยทางภาคเหนือ ตอนบนนะคะ เน้นทางตะวันออกของภาคค่ะ พอเข้าช่วงบ่ายก็จะมีโอกาสตกทางฝั่งจังหวัดน่านจังหวัดแพร่เป็นส่วนใหญ่ค่ะ จังหวัดอื่นๆก็จะมีเมฆครึ้มฝนเบาบางค่ะ พอเข้าช่วงค่ำช่วงเย็นนะคะ ก็จะเหลือแต่จังหวัดน่านค่ะที่มีสี พอวันอังคารที่ สิบแปด ก็จะเป็นเมฆครึ้มเป็นส่วนใหญ่ในส่วนของภาคเหนือค่ะ ส่วนอีสานตอนบนจากแบบจำลองจะเห็นว่าแทบจะไม่มีสีปรากฏขึ้นเลยค่ะ และภาคเหนือค่ะก็ยังมีโอกาสเกิดฝนตกบางแห่งนะคะ อยู่เรื่อยๆค่ะ สิบเก้า ตอนบนก็มีฝนนะคะ ยี่สิบ ก็มีฝนบางแห่งค่ะ เมฆครึ้มเป็นส่วนใหญ่ค่ะ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด ก็ยังมีอยู่บ้างนะคะ โดยภาคอีสานตอนบนก็จะเริ่มมีฝนบ้างนะคะ ประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมค่ะ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ก็จะได้เจอฝนบางแห่งนะคะ รวมถึงภาคกลางภาคตะวันออกด้วยค่ะ อัปเดตข้อมูลกันสั้นๆสำหรับเช้านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ